สวัสดีทุกๆคน เดี๋ยวกัน อันนี้น้องมาหนีบนะ สระมาแล้วมาหนีบเดี๋ยวเราดูว่าผมฟูๆที่ด้านๆเนี่ย ไม่มีน้ำหนักแล้วเราจะมาหนีบกันให้เงาเด้งเรามาดูกันนะคะ ว่าวิธีหนีบผมยังไงให้เงาสวยเด้ง ดูเบาๆก่อนวันนี้ไม่มีงานหนักเดี๋ยวจะมากำลังจะมายืด
อ๋อ
ถ้าหนูไม่ติดจมูกดีก็ต้องปิดต้องปิดแล้วก็ปิดด้วยกัน
อืม โอ้มันเลิกปิดได้แล้วเหอะนะ
โอ้ยจะพูดในนี้ออก YouTube
เอาเลย ไม่กล้าตาย
นี่ทำสีเองเลย
คือ ไม่ตั้งแต่เคยทำแหละ
เฮ้ยบ้าเลย
จริง
จริงเปล่า
ยังไม่เคยทำเลยไม่ค่อยมีเวลาจริง
จริงเปล่าวะ จริงเหรอ
เนี่ยยังไม่ได้ทำเลยดู
สียังไม่เปลี่ยนเลยนานแล้วนะ
อยากจะทำแย่แล้ว
นานแล้วนะ
ก็ไม่ได้มาหาเจเลย
เออก็จะมาได้ไงก็รู้อยู่ อันนี้เราก็จะมาหนีบกันเนอะนี่กล้องอันนี้ชัดนะ
อืม โอ้ยให้ทำยูทูบโดยเฉพาะ
ดูดิ 3 4แล้วให้ลูกคนละ2 2 4 2 4 2 4ใจดีอะไรไม่รู้นะเห็นเมียขยันเนี่ย ทำได้ ไม่ใช่เนี่ยใช้สบู่น้ำผึ้งดีหน้าใส สบู่น้ำผึ้งหน้าใส เนี่ยเดือนนี้เขาก็ขึ้น56แก่ไวไม่ไหว โอ้จะรับเงินคนแก่แล้วเนี่ย แต่ยังห้าวอยู่ปิ๊งปังไม่ยอมแก่ คนเรายิ่งแก่ก็ต้องกระชากไวใช่ไหม
อืม
แต่อวบเหลือเกินเนี่ยโอ้โหออกกำลังกายทุกวันเลยตอนเย็นอะไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
โอ้โหก็ช่วงร้อนๆเนี่ยกินน้ำเท่าไหร่ล่ะ น้ำอะกินเข้าไปน้ำชงอะอ้วนดี นี่เดี๋ยวเราจะมาดูนะหนีบขั้นเทพนะหนีบยังไงให้เงาเด้งนะคะเดี๋ยวเอาวันนี้เอาเบาๆก่อนนะคะ หนีบแล้วก็ค่อยขยับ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  อย่าบอกนะว่า อ๋อที่มีเครื่องขึ้น มีอะไรเครื่องอันนี้ค่อยๆค่อยๆนะขยับขยับนะคะ เราจะหนีบไงให้เงาเด้งเราไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะเราใส่ตัวช่วยพอ กันความร้อนเนาะ อ้าวทำไม ฮัลโหลจ้า ฮัลโหล ว่า หนมอะไรอ่ะ ว้าย ลงยูทูบอยู่ <laughs> จริงเปล่า เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเนี่ยพอเศรษฐกิจ สงสัยรวย นั่นมันเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวค่อยคุยนะทำผมอยู่ เดี๋ยวเมาเดี๋ยวเมากันเดี๋ยวทำผมก่อน ได้ได้ นี่เราก็จะแบ่งทีละน้อยละน้อยนะคะแล้วเราก็หนีบ ผมชอบพันกันตรงปลายใช่ไหม
อืม
ยาวเกินไง เยินกาวยาวเกินที่จะหวี หนีบแล้วหนีบเหมือนกันทุกคนแต่เราจะหนีบ แต่เราไม่ไปใดต่ออีช่วงใดนึงอะ จะทำให้นั่นถ้าใดไม่อยู่ไง นี่เราก็เอาสูตรของเรา ค่อยๆขยับขยับทำให้เงา แต่เราจะไม่ใส่ตัวช่วยเยอะถ้าใส่น้ำมันเยอะมันก็แป๊บเดียวอยู่ไม่นาน เพราะลูกค้านี่ผมเส้นเล็กมากเลย เออใช่แล้วแหละเพราะว่าโคนมันเริ่มดำมาเนี่ย
อืม
แต่ก็สีไม่จางไม่นานแล้วเนี่ย
มันไม่ยากแล้วเปล่า
ทำดีเกินนะ ได้กินกันเยอะ จริงๆวันนั้นมองเหมือนทำมาใหม่ๆหรือสิวันนั้นเราทำมันมืดๆใช่ไหม
มันมืด
ไม่ใช่เรา
อ๋อเออใช่ใช่
ทำให้มันซอฟต์ๆแล้วให้มันค่อยๆออก สีมันก็เลยไม่ค่อยจาง ตอนนี้ทำเป็นบอลเทาเลยสวย ใส่สีเขียวเข้ม
ไม่ออกอะดิที่เทาอะ
เนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี้ยทำสีเขียวเข้ม เขียวเข้มแล้วก็ใส่ดำแล้วก็ใส่นี่ไอตัว สีเทาอะ
ทำที่เทาไม่เคยออกเลย
สีเทามันก็ออกยาก
อืม
ต้องกัด
อืมกัดอีกไม่ไหวแล้วหัว
อันนี้เอาสีนั้นแหละเอาเดี๋ยวเอานั่นแหละเอามืดเข้มเพราะนั้นลูกค้าทำสวยดี เทาจะไม่ถึงกับเทาขาวนะ
อืม
เทาขาวต้องฟอก
ไม่มีอีกเลย
ต้องทำหลายอย่าง ต้องเอาไอ้ต้องเอาให้สีสว่างจนซีดอ่ะถึงจะลงสีเทาได้เทาขาวนวลอ่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็โอเคแล้วนะ เอาเขียวเข้มใส่ แล้วก็ไอ้บอลเทาแล้วก็สีดำ ลองกดดูที่เนี่ยที่ว่าทำสีว่า น้องมันจะแรกสีม่วงอะมาทำบอลเขียวประกายเทาดูดิ มันจะลงไปไม่นานนี้ นี่ปลายมันก็นั่นเลยนะเห็นปะ
อืม
ตอนปลายมันจะเหลืองเยอะเลย อันนี้เราจะลงอันนี้แหละอย่างที่ว่านี่แหละลองดูที่ดูคนนั้นที่ปนาเขียนว่า
ไหน
ที่เขียนว่าเขียวประกายเทาอ่ะ ที่ลงไปไม่นานนี่แหละ ใน YouTube อ่ะ อันนี้เราก็หนีบแล้วเงาเด้งนะ เห็นปะหนีบค่อยๆขยับแล้วออกมาสวยนะ หนีบเราจะไม่ลักไก่ต้องทำให้เหมือนกันทุกช่อเนี่ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆขยับมือนิดนึง อันหนีบแล้วคูดคูดคูดผมจะกรอบแล้วแตก แต่นี่มันก็สวยนะผมเข้มดูดิเห็นปะ
อืม
ถ้าลงอันนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะ คนอ่ะถ้าเกิดเป็น ให้ทักไป ให้เป็นเพื่อนในเฟซทีนี้มันไม่มีรูปขึ้นในนี้เลย เนี่ยรูปขึ้นโชว์อ่ะ
อืม
ทีนี้เราแท็กอะไรนี้ได้ปะ ในของเฟซของเขาอ่ะ แล้วก็กดขึ้นมาจะได้ไหมไม่ได้
อืม
ใช่ปะ ไม่ถูก ใช่ปะ เดี๋ยวก็ดูกันใหม่นะร้านบอกว่าเติมสีทองนี้ลงได้เลยเทาขาวนะ เทาไม่สีอ่ะ อันนี้เราก็หนีบ เอาเทาอย่างเดียวลงเลย แล้วก็ไม่ต้องใส่อย่างอื่นเลย ใส่สีดำ โอเคนี่ก็เสร็จแล้วนะหนีบเงาเด้งค่ะ เงาเด้งธรรมชาติ แต่สีนี้เข้ากับหน้ามากเลย ก็อันน่ะเอาสีเทามา หรือไงจะมาวันไหนเทาก็มี
อืมเลือกไปดูกัน
เอาเทาแล้วก็ผสมดำ ต้องเอาสีอื่นช่วยเลย ทำไมงั้นไม่เงาอ่ะถ้าเทาอย่างเดียวอ่ะ เนี่ยแต่สีเนี้ยถ้าไม่เป็นตัวช่วยมันก็ไม่เงา โอเคนี่เราใส่ตัวช่วยไว้นะ เสร็จแล้วค่ะสวยไหมคะนี่ มีน้ำหนักมากเงาเด้ง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นี่แบบธรรมชาติเราไม่ต้องใช้ตัวช่วย นี่ลูกไม่ร้องตามเลย
ยังร้องอยู่
เสร็จแล้วค่ะ ยืนที่สวยไหมยืน กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ